สวัสดีค่ะ พี่บีนะคะ ชื่อบีค่ะ นพรัตน์สุขจราดี พี่บีเป็น founder บริษัทวิโนนาเฟมินีน บริษัทวิโนนาเฟมินีนของเราทำแบรนด์น้องสาว แล้วก็แบรนด์โปรไบโอติกภายใต้แบรนด์วิโนนานะคะ นี่ TikTok ใช่ไหมคะ TikTok เนี่ยจะรู้จักพี่บีจากผลิตภัณฑ์จิมิ นะคะ แล้ววันนี้เนี่ยพี่บีจะมีผลิตภัณฑ์ที่ไม่ใช่แค่จิมิ แต่เป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับคนที่อื้อไม่ออก นะคะ อื้อไม่ออกนี่เป็นตลาดใหญ่มากๆของคนไทยนะคะ พวกเราก็ค่อนข้างเซอร์ไพรส์ว่าทำไมคนไทยอื้อไม่ออกเยอะมาก วันนี้ค่ะมีความภาคภูมิใจที่เราได้ใช้เทคโนโลยีจากทางสวทชนะคะ มาผลิตเซลล์ตัวโปรไบโอติกให้กับผลิตภัณฑ์ของเรา โดยที่ผลิตภัณฑ์แรกเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร ตัวนี้เราจะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในเรื่องขององค์รวม แล้วก็ช่วยตรงๆในเรื่องของระบบขับถ่ายที่พี่บีพูดว่าอื้อไม่ออกนะคะ ตลาดไทยอื้อไม่ออกเนี่ยเป็นตลาดที่ใหญ่ใหญ่มากกว่าตลาดที่ท้องเสียประมาณ เจ็ดสิบสามสิบ นะคะ ส่วนอีกผลิตภัณฑ์หนึ่งเนี่ยจะเป็นผลิตภัณฑ์เฟมินีนค่ะ ตัวนี้นะคะ เฟมินีนเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์สำหรับน้องจิมิ ซึ่งก็เป็นผลิตภัณฑ์ที่เรามี background มาทำมา เจ็ด ปีนะคะ เราทำผลิตภัณฑ์จิมิมา เจ็ด ปี แล้วก็ทำทุกอย่างที่ทำให้ผู้หญิงไม่ต้องพึ่งยา ดังนั้นวันนี้ค่ะ เป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่ตอบโจทย์ให้ผู้หญิงไม่ต้องพึ่งยาทั้งหมด ตัวนี้เป็นจุลินทรีย์ธรรมชาติที่อยู่ในร่างกายเราอยู่แล้ว ทานเข้าไปไม่ใช่ยา เขาเป็นกลไกธรรมชาติที่ปรับสมดุลร่างกาย ส่วนอันนี้ก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ภายนอกที่ใช้น้ำเชื้อจากโปรไบโอติกที่หลั่งออกมาออกมาทำเป็นโพสไบโอติกซึ่งเป็นนวัตกรรมใหม่ที่เราได้ทุนจากบพขมาทำผลิตภัณฑ์ที่เป็นนวัตกรรมโพสไบโอติกสำหรับน้องสาวของคนไทยค่ะ